Sorry ass DJ.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel I Ann Journey นะคะ วันนี้ MVP อะค่ะให้เพื่อนเล่นทั้งหมด 4 กองด้วยกันนะคะ มี 4 ภาพนะในหัวข้อ ความลับอะไรในใจเขาที่ไม่อยากบอกให้คุณรู้นะคะ มีภาพที่ 1 ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 และก็ภาพที่ 4 นะคะ ให้เพื่อนๆทำสมาธิเลือกภาพที่สะดุดตามากที่สุดนะ ถ้ายังเลือกไม่ได้ให้กดพอสไว้ก่อนนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 1 นะคะ เป็นภาพนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความลับในใจเขานะคะ ที่ไม่อยากบอกให้คุณรู้นะคืออะไรค่ะ Seven of Cups นะคะ 7 ถ้วยนะ Three of Pentacles นะคะ 3 เหรียญ Ace of Pentacles นะคะ 1 เหรียญแล้วก็ The Chariot นะคะ ความลับในใจเขาที่ไม่ได้บอกให้คุณรู้นะคะ คือคนคนนี้นะ เขามีการวางแผนอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ในอนาคตนะ ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองความมั่นคง ความฝันอะไรต่าง ๆ ที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตอะค่ะ อยากที่จะมีความมั่นคงในเรื่องของชีวิตหน้าที่การงาน มีบ้าน มีรถ มีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เขาต้องการนะคะ เพื่อที่เขานะคะ จะได้กลับมาหาคุณนะ เขาอยากที่จะเหมือนกับหาทุกสิ่งทุกอย่าง อยากที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องหลาย ๆ อย่างนะ เพราะว่าเขามีคุณเป็นแรงบันดาลใจนะคะ คุณคือหนึ่งในความฝันของเขา คุณคือเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งในความฝันของเขาในอนาคตของเขานะคะ อนาคตของเขาคืออยากที่จะมีคุณอยู่ในนี้ด้วยนะ ถ้าเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ประสบความสำเร็จตามที่เขาต้องการแล้วนะคะ เขาจะเดินทางมาหาคุณนะ คนคนนี้นะคะ เขาจะมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะ จะมาขอโอกาสคุณ อาจจะมีการให้ของขวัญคุณมา offer คุณมาเปย์มาดูแลคุณนะคะ คุณกับเขานะอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะ มีความแตกต่างแล้วก็เหมือนกับมีเรื่องของระยะทางนะคะ เข้ามาเป็นอุปสรรคนะคะ แต่เขานะคะอยากจะบอกให้คุณรู้นะคะว่าเรื่องของความแตกต่างอ่ะมันไม่ใช่ปัญหาระหว่างคุณกับเขานะ เขาไม่ได้มองถึงปัญหาตรงนี้เลยนะคะ เหมือนกับว่าเขาไม่ได้มองว่ามันเป็นอุปสรรคนะคะ ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะ เหมือนกับขอแค่คุณรักเขา เขารักคุณแค่นั้นนะคะ ก็พอเขาก็พร้อมที่จะสู้ไปกับคุณนะคะ โอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 1 นะคะ ถ้าเป็นพลังงานดีๆนะคะ ก็ให้คุณรับไปได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 2 นะคะ เป็นภาพนี้นะ ความลับในใจเขานะคะ ที่ไม่ได้บอกให้คุณรู้นะคะ คืออะไรนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ Nine of Swords นะคะ Seven of Pentacles นะคะ 7 เหรียญนะ Ten of Wands นะคะ 10 ไม้เท้านะคะ แล้วก็ The Hierophant นะ ความลับนะคะที่เขาไม่ได้บอกให้คุณรู้นะคะ คือคนคนนี้นะเขามีความคิดที่เหมือนกับอยากที่จะแต่งงานกับคุณนะคะ อยากที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของความสัมพันธ์จุดมุ่งหมายสูงสุดของเขานะคะ คือการได้แต่งงานกับคุณนะ ได้อยู่กับคุณได้ใช้ชีวิตคู่กับคุณนะคะ ใจของเขานะอยากที่จะเดินทางมาหาคุณหรือว่าคนคนนี้นะคะเขาอาจจะเหมือนกับอยู่ห่างไกลจากคุณนะคะ อาจจะมีเรื่องของระยะทางนะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในประเทศเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ เพียงแต่ว่าอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ มีอุปสรรคในเรื่องของระยะทางนะ คนคนนี้นะคะเขาอยากที่จะเดินทางมาหาคุณแบบทันทีทันใดเลยอยากที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณอยากที่จะแบบเดินทางเข้ามาหาคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจร้อนนะคะ แต่เขาอ่ะไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้นะ ด้วยความที่เขาค่ะค่อนข้างที่จะต้องทำงานหนักนะคะ หาเงินแล้วก็ทำงานนะ เป็นคนที่ทำงานหนักมากๆนะคะ เขาต้องการหาเงินให้ได้เยอะๆนะ ต้องการที่จะเหมือนกับ คือด้วยตัวตนของเขานะคะ แอนมองว่าเขาเป็นคนที่เหมือนกับมีฐานะ แล้วก็มีทรัพย์สินในระดับหนึ่งแล้วนะ แต่เหมือนกับเขายังไม่พอใจนะคะ เขาต้องการหาได้มากกว่านี้ ต้องการทำงานให้หนักกว่านี้ เพื่อที่จะได้เงินมากกว่านี้นะคะ เพื่อที่จะได้มาเหมือนกับได้มาใช้ชีวิตร่วมกับคุณนะ อยากมาแต่งงานกับคุณนะคะ คือเขาไม่อยากให้คุณต้องลำบากนะคะ เวลาที่คุณอยู่กับเขาหรือว่าใช้ชีวิตร่วมกับเขานะ เขาค่อนข้างที่จะอยากที่จะติดต่อสื่อสาร หรือว่าอยากที่จะเดินทางเข้ามาหาคุณมากๆเลยนะ คนคนนี้ใจร้อนมากๆนะคะ แต่เขาเหมือนกับพยายามข่มอารมณ์ข่มความรู้สึกของตัวเองไว้นะ ด้วยความที่ว่าเขาต้องการที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินการงานก่อนนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากๆนะ ไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่นะคะ เขาก็เหมือนกับมีความคิดที่แบบมีแบบแผน มีขั้นตอน มีความเป็นผู้ใหญ่ใช้ตรรกะเยอะนะคะ และนี่คือความลับในใจเขาที่ไม่ได้บอกให้คุณรู้นะคะ โอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่2นะคะ ถ้าเป็นพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆ ก็ให้คุณรับไปเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่3นะคะ เป็นภาพนี้นะ ความลับอะไรในใจเขานะคะ ที่ไม่อยากบอกให้คุณรู้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ Nine of Cups นะคะ อัศวินถ้วยนะ Nine of Swords นะคะ 9 ดาบนะคะ Four of Cups นะคะ 4 ถ้วยนะ แล้วก็ Three of Wands นะคะ 3 ไม้เท้านะ ความลับในใจนะคะ ที่เขาไม่อยากบอกให้คุณรู้นะคะ คือคนคนนี้นะเขามีความรู้สึกรัก มีความรู้สึกดีกับคุณมากๆนะ อยากจะมาบอกรัก อยากจะเดินทาง หรือว่าอยากจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ อยากจะบอกให้คุณรู้ว่าเขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณมากๆนะ เขาค่อนข้างที่จะเครียดคิดมากกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขามากๆนะคะ เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะเข้าหาคุณยังไง ไม่รู้ว่าจะต้องจีบคุณยังไง หรือว่าไม่รู้ว่าจะต้องแบบ เข้าหาคุณด้วยวิธีการไหนนะคะ เหมือนกับว่าคุณกลัวว่าคุณอ่ะจะไม่สนใจเขาเหมือนกับ เขาอาจจะยังดีไม่พอหรือเปล่านะคะสำหรับคุณนะเขาก็เหมือนกับมีความเครียดมีความกังวลนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้นะ คนคนนี้นะคะเขาเป็นคนที่เหมือนกับมองคุณมานานแล้วแหละ อาจจะมองคุณจากที่ไกลๆนะคะ คนคนนี้เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนไกลนะ เป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณนะคะ คุณเป็นคนเดียวนะคะ ที่อยู่ในใจของเขานะ เขามองคุณมานานแล้วนะคะ คุณเป็นคนที่เหมือนกับเขารอคอยนะคะ ที่จะเหมือนกับเข้ามาในชีวิตของคุณ หรือว่าอยากที่จะมีคุณในชีวิตนะ คนคนนี้นะคะ เขามีความรัก มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณมานานแล้วนะคะ อยากที่จะมาบอกรัก อยากที่จะมาจีบคุณนะคะ อยากที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แต่เขามีความเครียด มีความกลัวว่าคุณจะไม่ต้องการเขา หรือว่าคุณจะไม่ชอบเขานะคะ โอเคค่ะ นี่เป็นความลับในใจของเขานะคะ ที่ไม่กล้าหรือไม่อยากบอกให้คุณได้รับรู้นะคะ ถ้าเป็นพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ ก็ให้คุณรับไว้เลยนะคะ ถ้าไม่ดีต่อใจยังไงก็ไม่ต้องรับไว้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 4 นะคะ เป็นภาพนี้นะ ความลับอะไรในใจเขานะคะ ที่ไม่อยากบอกให้คุณรู้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ Six of Pentacles นะคะ 6 เหรียญนะ Three of Cups นะคะ 3 ถ้วยนะ Six of Wands นะคะ 6 ไม้เท้านะ แล้วก็ Queen of Wands นะคะ ราชินีไม้เท้านะ ความลับในใจเขานะคะ ที่ไม่อยากบอกหรือไม่ได้บอกให้คุณรู้นะคะ ก็คือเหมือนกับเขาอยากที่จะเอาชนะใจคุณให้ได้มากๆเลยนะคะ อยากที่จะเอาชนะความสัมพันธ์นี้ อยากที่จะเอาชนะใจคุณนะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ มีคนเข้าหาคุณเยอะนะคะ คุณเป็นคนที่มีแรงดึงดูดต่อเขามากๆนะ คุณเป็นคนที่เหมือนกับรูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์ถูกใจเขามากๆนะคะ เขาอยากที่จะเหมือนกับเป็นคนคนเดียวนะ ที่เอาชนะใจคุณได้นะคะ อยากที่จะเอาชนะทุกคนนะคะ ที่มาชอบมาจีบคุณนะ แต่ว่าเขาไม่ได้คิดเล่นๆนะคะ ไม่ได้อยากที่จะแค่อยากที่จะเอาชนะใจคุณนะ เขาอยากที่จะเหมือนกับคิดไปไกลถึงเรื่องแบบว่า เหมือนกับคนคนนี้นะคะ เขาไม่ได้อยากแค่ที่จะเอาชนะใจคุณเล่นๆนะ เหมือนเขาคิดไปไกลนะคะ อยากที่จะแต่งงานกับคุณ อยากที่จะมีคุณแบบอยู่ในอนาคตของเขานะคะ อยากให้คุณเป็นทั้งเพื่อน อยากให้คุณเป็นทั้งแฟน อยากให้คุณเป็นทั้งแบบเป็นภรรยาของเขานะ เขาอยากที่จะเปย์คุณ อยากที่จะดูแลคุณนะคะ อยากที่จะให้อะไรต่างๆที่เขามีนะคะ ที่เขาหามาได้นะคะ กับคุณนะ อยากที่จะมีคุณในชีวิตนะคะ คนคนนี้นะคะ ความลับที่เขาไม่ได้บอกคุณนะคะ คือเขาอยากที่จะเอาชนะใจคุณเป็นที่หนึ่งในใจคุณนะคะ อยากที่จะมีคุณน่ะในชีวิตของเขาอยากแต่งงานกับคุณนะคะ อยากที่จะเปย์คุณดูแลคุณ แล้วก็เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาหามาได้ค่ะ เขาอยากจะเอามาให้คุณนะ อยากที่จะให้คุณน่ะมองเขาแค่คนคนเดียวนะ มองเขาแค่คนเดียวนะคะ แล้วก็เหมือนกับ เขาอยากที่จะเอาชนะใจทุกๆคนนะคะ ที่มาจีบคุณหรือมาชอบคุณนะคะ นี่คือความลับในใจของเขานะคะ ถ้าเป็นพลังงานดีๆนะคะ ก็ให้คุณรับไปเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่4นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ